ค่ะ
โอ้ ซูชิ ชิ้นละ3 บาทนะ
เรเข้ามาเรเข้ามา
อืม
ข้าวญี่ปุ่นปลูกเองปลาแซลมอนเลี้ยงเองนะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงถูกนะจ๊ะ สินค้าทำเองสดสดใหม่ๆ ค่ะที่พูดมาทั้งหมดโกหกนะพี่ เชิญค่ะ คำเล็ก3 บาทขั้นต่ำ10 ชิ้นขึ้นไปนะคะ คุณลูกค้า ถ้าไม่ถึงคิดราคาปกติชิ้นละ5 บาทจ้า แซลมอนก็มีนะคะเพิ่งทุบหัวใหม่ๆมาเลยจ้า วันนี้มีม่อนดองกุ้งดองนะคะ อันนี้ค่ะ เอาเพิ่มไหมคะ3 บาทค่ะลูกค้าจ้าแต่ขั้นต่ำ10 ชิ้นนะคะ2 4 5 6 7 8 ปี เอาอะไรดีคะ ชี้เลยก็ได้จ้ะแม่ค้าหยิบให้ เบคอนนะคะ115 120 130 140ค่ะ มี15 บาท4 ชิ้น
พี่แดงของหนูถ้าซื้อได้หญิง30ของหนู60นะ
3 บาทครับ3 บาทซูชิชิ้นละ3 บาทเลยครับ
140ขอบคุณนะคะ รับพอดีจ้า เลือกก่อนด้านหน้านะคะ เชิญค่ะ
พี่จัดกล่องละ10ละ 13 กล่อง
ได้เลยค่ะ 3 กล่องนะ ของลูกค้า94ของพี่5ขอบคุณนะคะ มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
อันนี้ด้วยนะ
จ้า รวมอันนั้นด้วยอีก10ใช่ไหมคะ
ค่ะ120ป่ะ
จ้า120
เดี๋ยวหนูออกมาเอา
ได้เลย รวมหรือแยกถุงดีคะ
รวมไปเลยค่ะ
จ้า
ครับ3 บาทซูชิชิ้นละ3 บาทเลยครับ
แวะก่อนจ้า
ดูก่อนสร้างสินกันอย่างเดียวนะครับ
จ้า หน้าอื่น10 บาทจ้ะแซลมอนเท่านั้นที่15ข้าวปั้นก็มีนะคะ เชิญค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ขายวันสุดท้ายแล้วเด้อพรุ่งนี้ไม่ได้ขายแล้วเด้อ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถรีบมาซื้อรีบมาเหมากันเลยนะครับ
เชิญค่ะ แล้วไปอยู่วัด ศาลาวัดก็เต็มแล้วค่ะตอนนี้
เอา10 ชิ้น
10 ชิ้น เอาไหนดีคะพี่อันนี้เหรอะคะ
ปนๆกันเลยจ้ะ
มัน3 ชิ้น50นะคุณพี่จ๋าเฮ้ย3 ชิ้น50ก็ต้องเป็น 9
จะเอาไหนจะเอาพี่จะเอาไหนเอานี่ใช่ไหมพี่จะเอานี่อ๋อเอานี่
อ๋อได้เลยเลือกเลยค่ะ
ไม่ออกมาช่วยขายเหรอ ไปสิออกไปช่วยขายหน่อยเร็ว เห็นไหม
ซูชิชิ้นละ3 บาทด้านนี้นะคะ
ขายปลาแล้ว
เลือกก่อนจ้า เอานี่หยิบป้ายให้คุณ
นี่ไปยืนอยู่ข้างหน้าไปลูกไป
เอาเร็วๆทำเหมือนเมื่อวานไง
3 บาทก็3 บาทซูชิชิ้นละ3 บาทเลยครับ
เลือกก่อนได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สามเหลี่ยมเหรอ
คุณพี่จ๋าอันเล็กอะค่ะ
อันนั้นเป็นไส้อะไรคะ
อันเล็กถ้าไม่ถึงโอค่ะ10 ชิ้น30นะคะ เล็กกับใหญ่ไม่ได้รวมกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋า
3 บาท 10 ชิ้นขึ้นไป
อันเล็กอะค่ะ ถ้าโซนด้านล่างทุกชิ้นเลยพี่จ๋า3 บาท ถ้าเป็นด้านบนจะมี10 บาท เฉพาะแซลมอนที่15นะคะ เลือกเลยจ้า
เนี่ยไปยืนข้างหน้าเลยลูก
อันนี้ไส้อะไรคะ
ข้างในก็ได้นะ
มีแซลมอนทู ด้านบน10กับ15นะคะ เฉพาะแซลมอนที่15จ้า10 ชิ้น30 30เป็น50
ข้างบน
50บวก90เป็น140 บาทจ้า
อืม
เท่าไหร่นะคะ
เอาไหมล่ะพี่
140จ้า
เอาไหมล่ะมันเป็นหน้าอย่างเงี้ยพี่
จ๋า
ยังต่อแถวอยู่เลยหมู
โอ้ยหนูก็อย่าเอา
ออกมาข้างหลังค่ะคนเก่ง
ไม่เป็นไรให้ไปกับแฟนดูเอง
จะได้ไม่เกะกะแม่
เขาอยู่กับแฟนหมูแล้วบอกแล้วว่าเขาอยู่ได้
เลือกก่อนได้นะคะ ขอบคุณลูกค้ายืนด้านหน้านะ
ระวังร้อนนะครับ
ไม่เข้ามุมนะคะ ขอบคุณที่เขาจัดของอยู่นะของความเมตตาจากงานเปิดขายด้วยค่ะ80ค่ะ
อ้อมยังไม่ได้บอกใช่ไหมนอกจากที่ขาย3 บาทแล้วที่ร้านยังเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วยนะ
นี่คือแซลมอน
อ้าวจริงปะเนี่ย
จริงครับ
อ่ะอย่าถามผมนะ
โอ้ยบุฟเฟ่99 บาท
จริงป่ะเดี๋ยววันนี้ผมเริ่มเลยนะเนี่ย
<laughs> ต้องไปกินที่ร้านนะ
อ้าวโอ
บุฟเฟ่จะอยู่ที่ร้าน
้
ให้ทดลองกินที่นี่ไหม
99 บาทอิ่มได้ไม่อั้นรวมทาโกยากิด้วย ไม่จำกัดคำไม่จำกัดเวลา
เฮ้ยพี่มันต้องคอนเทนต์แล้วเนี่ยมันต้องสร้างแล้ว
อะไรนะ
ให้สะเอะก็
เปิดบุฟเฟ่มา7 ปีแล้ว
ให้สะเอะก็ตะเวนเนี่ยกินตรงเนี้ยบุฟเฟ่ต์อะ
นู่นเนี่ยผมกินแซลมอนดิบ
ชุดนี้ของใครคะ30จ้าจ่ายแบงค์พันแบงค์ 500ขออนุญาตรับตังค์ทอนพรุ่งนี้นะจ๊ะ
หมดเลยนะ
ของพี่ยกี้ทอน10ไหม สวัสดีค่ะ
บุฟเฟ่เป็น 99 บาทอิ่มได้ไม่อั้นทานได้ทุกอย่างที่เป็นซูชิรวมถึงทาโกยากิด้วย
อืม
สามารถ search ดูใน YouTube ได้นะครับร้านซูชิฮานาบุฟเฟ่
อืมค่ายอยู่ที่ไหนมั้ง
ตลาดเฟื่องฟ้าครับ
ตลาดเฟื่องฟ้า
คลองสามเนี่ยครับหมู่สาม
อ๋อตลาดเฟื่องฟ้าของสามหมู่สามอ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง
ใกล้ๆนี่เอง
โอ้นึกว่ามาไกล หากินใกล้นะ
หากินใกล้
เดี๋ยวว่างๆต้องไปเยือนแล้วเนี่ย
ได้
ไปแล้วนะคะ จ้าขอบคุณนะคะ
ดูก่อนได้นะครับ3 บาทครับ3 บาทซูชิชิ้นละ3 บาทเลยครับ
สักครู่นะ
10 ชิ้นขึ้นไปถึงจะเหลือ3 บาทนะครับ
ด้านบนมี10กับ15นะคะ มีเบิร์นไฟ10แถม2นะคะ แซลมอนหน้าเดียว ขายวันนี้วันสุดท้ายแล้วเด้อพรุ่งนี้ไม่ได้ขายเลย ขายทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะขอบคุณนะคะ ใครเอาถาดเลือกได้ก่อนเลือกด้านนี้เลยจ้า ใส่ถุงไหมคะโชยุเอาไหมคะ ขอบคุณค่ะ
จะลองเทคกินบุฟเฟ่ต์ไหมพี่
น่านะพี่เดี๋ยว
ลองไหม
น่าลองมากเดี๋ยววันไหนพร้อมเดี๋ยวผมบอกพี่ว่า
มีคนเคยลองกินที่ร้านผมเนี่ยคำเนี้ย
ขอบคุณนะคะคุณข้าวโชยุไหมคะ
250 คำ
เนี่ยนะ
ใช่
โอ้
เขาไม่ใช่มนุษย์ <laughs> เขาเป็นพีอีทแหลก
ต้องยอมมาผมว่าฮะ อ๋อผมว่า50คำผมว่าเต็มที่แล้ว
พีกินได้250 ชิ้น
โอ้นั้นมนุษย์ละ
มนุษย์
มนุษย์ต่างดาว
<laughs>
โอ้ยอันนั้นต้องยอมเขาอะ
ยอมอันนี้ต้องยอม
วาซาบิแล้วไหมคะ อย่างเดียวนะคะ30 บาทจ้านะพี่จ๋าหมดแล้วหมดเลยจ้า รับแบงค์ร้อยค่ะ ทอน70
งานเลยแม่ค้าเอาแต่ดูโทรศัพท์
เบิร์นไฟด้านบนจะ10 บาทนะคะแซลมอน15จ้าซื้อ10แถม2นะคะด้านล่างชิ้นละ3 บาทขั้นต่ำ10 ชิ้นนะคะถ้าไม่ถึง10 ชิ้นขออนุญาตคิดราคาปกตินะคะปกติชิ้นละ5 บาทจ้า
จ้าเหือแตกมาก ได้แต่ละคลิปนึงอย่างนี้เนาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตก
30